รถเข้าใหม่วันนี้มี Vios นะคะ ปี 2020 เครื่องยนต์ 1.5 Entry มานำเสนอค่ะลูกค้านะคะสำหรับ Vios เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะคะ เป็นเครื่อง 1,500 นะคะ 1.5 Entry ปี 2020 คันนี้ยังมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงนะคะ 53,000 เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 359,000 บาทค่ะลูกค้านะคะฟรีดาวน์ผ่อนถูกค่ะลูกค้านะคะ อยู่ประมาณ 6,300 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ไมล์ก็น้อยนะคะ 53,000นะคะ มือเดียวค่ะลูกค้านะคะ สีเดิมโรงงานค่ะ มีเก็บงานบ้างเล็กๆน้อยๆร่องรอยสะเก็ดหิน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเด็ดขาดค่ะลูกค้านะคะ รถรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะสำหรับ Vios ของเราจะมีหลายสีค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเทานะคะคันนี้ปี 2020 มาดูโคมไฟหน้ากันก่อนเลยค่ะใสแจ๋วกันเลยทีเดียวนะคะกระจังหน้าสีดำตัดกับสีเทา คือบอกได้คำเดียวว่าสวยนะคะ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะลูกค้านะคะ รูปทรงโฉบเฉี่ยวทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ลูกค้าโซนระนองชุมพรภูเก็ตนะคะ นิยมใช้กันเยอะ เครื่อง1,500ไม่อืดลูกค้าที่สำคัญดูแลง่ายนะคะ เครื่องแรงเครื่องพุ่งนะคะ ออกตัวเร็วไม่มีปัญหาจุกจิกยกให้ Vios เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบคันกันนะคะ ไล่ให้ดูรอบคันในส่วนของสีรถค่ะลูกค้านี่นะคะ เดี๋ยววนรอบคันให้หนึ่งรอบก่อนนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นถึงความสวยของตัวรถนะคะ รถทุกคันรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้ค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมค่ะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100% เต็มนะคะ ลูกค้า วนให้ดูสีรถกันก่อนเลยนะคะ นี่เสรีไทยรถสวยค่ะลูกค้ามี 3 สาขาทั่วประเทศนะคะ กรุงเทพสุราษฎร์นะคะ 2 สาขา เพราะฉะนั้นสะดวกสาขาไหนได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า ใครดูรถไม่เป็นนะคะ สามารถดูตามหน่วยได้เลยนะคะ ในส่วนของคลิปนี้นะคะสำหรับตัวรถทำอะไรให้บ้างนะคะ รถตรวจเช็คเบื้องต้น 30 จุด เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้แล้ว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยค่ะ ลูกค้าวิ่งยาวๆเลย 10,000 กิโลนะคะ ในส่วนของตัวยางรถค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้ในส่วนของยางปี 2025 นะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ค่ะลูกค้าทั้ง 4 เส้นเลย เปลี่ยนยางตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ลูกค้าได้ฟิล์มเดิมโรงงานนะคะ ฟิล์มเดิมโรงงานรอบคันนะคะ ฟิล์มเดิมสภาพดีไม่เสื่อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ให้ดูในส่วนของขอบตัวรถกันก่อนนะคะ ใครดูรถไม่เป็นก็ดูตามเซเวคลิปนี้ได้เลยนะคะ นี่เจ้าของเดิมนะคะ ติดกันรอยมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวใครดูรถไม่เป็นนะคะ ดูตามน้องเอคลิปนี้ได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูขอบประตูนะคะ ลูกค้านะคะพลิกคว่ำน้ำท่วมมาไหมเขาดูยังไงนะคะ เบื้องต้นค่ะลูกค้าใครดูรถไม่เป็นมีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างก็สามารถพามาดึงดูกันได้เลยนะคะ ขอบประตูต่างๆของเราก็คือสามารถพิสูจน์ได้ทุกจุดกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ขอบประตูนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ เวลาโรงงานเขาประกบชิ้นส่วนหลังคาด้านบนกับแผ่นด้านในก็จะมีส่วนโค้งตรงกันแบบนี้ เม็ดอาร์คนะคะ ต้องเรียงตัวกลมสวยแบบนี้นะคะ ถ้ารถไม่เคยพลิกคว่ำมานะคะ ลูกค้า แล้วก็จุดสำคัญอีกหนึ่งจุดก็คือหัวน็อตนะคะ หัวน็อตต้องไม่มีรอยขยับค่ะ ลูกค้าเกลียวเดิมนะคะ หัวน็อตไม่แตก นี่เลยค่ะ ขอบประตูต่างๆ ก็คือหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ นี่นะคะ ก็ดึงให้ดูได้เลย ด้านหลังด้านข้างทุกบานนะคะ สามารถดึงดูได้นะคะ ขอบประตูเม็ดอาร์คต่างๆ ก็คือเดิมๆกันเลยทีเดียวค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ลูกค้าออนไลน์อยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับเราได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะ รุ่นนี้ก็จะเติมได้ในส่วนของ 9195 นะคะ E20 ค่ะลูกค้า ไล่มารอบคันนะคะ ก็จะได้กล้องมองหลังมาด้วยนะคะคันนี้ มีกล้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้า มาเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับด้านขวาค่ะลูกค้าเม็ดอาร์คฝั่งด้านขวาก็ หมุดสวยนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ มั่นใจได้เลยทั้งซ้ายทั้งขวาไม่เคยพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ตรวจเช็คศูนย์ได้เลยค่ะ มีทีมงานเป็นช่างมีเพื่อนเป็นช่างพาเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า ออนไลน์นะคะ มั่นใจได้ค่ะ จัดไฟแนนซ์ผ่านเราเอารถไปส่งรถไม่สวยไม่ตรงปกลูกค้ายกเลิกได้เลยนะคะ เราคืนมัดจำให้เต็มจำนวน นี่นะคะ ฝั่งคนขับก็ เม็ดอาร์คนะคะ ขอบประตู เรียงตัวกลมสวยไม่มีบิดเบี้ยวค่ะ เรียกได้ว่ารอบคันนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าไม่อมความร้อนนะลูกค้าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สภาพเบาะก็คือสวยๆ ไม่มีรอยขาดรอยย่นนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะคะ ในส่วนของด้านใน แสงเข้าเยอะลูกค้าจริงๆรถสวยมาก อยากจะได้เห็นภายในนะคะ ขอบประตูด้านฝาฝั่งคนขับก็คือหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ ลูกค้าสำหรับ โตโยต้าวีออส นะคะ สะดวกสบายนั่งได้หลายคนเลยนะคะ นี่เบาะตอนหลังก็นั่งได้เยอะไม่มีรอยขาดรอยเย็บนะลูกค้านะก็คือเบาะสวยๆแบบนี้นะคะ ที่วางแก้วด้านหลังก็มีมาให้นะคะสภาพเบาะสวยไม่มีรอยขาดรอยเย็บเดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันค่ะ มาเลยค่ะตามมาดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ก็สำหรับ Vios นะคะช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางนะคะลูกค้า อันนี้เราสามารถซื้อถาดรองน้ำใส่ได้นะคะถ้าใครอยากเอาไว้ซื้อกับข้าวอะไรแบบนี้นะคะ ด้านล่างก็จะมีล้อสแปร์อุปกรณ์แม่รงแม่แรงต่างๆมีมาให้ครบค่ะลูกค้า แล้วก็นะคะฝาปิดด้านหลังหัวน็อตนะคะก็เดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมฝาปิดเดิมโรงงานค่ะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันนะคะลูกค้านี่ค่ะ E85 นะคะ9195 ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะลูกค้ามาเลยจ้าตามน้องเอมาเลยนะคะ มาชมห้องเครื่องรถคันนี้นะคะ หัวน็อตเดิมไหมห้องเครื่องเข้าดูกันยังไงนะคะ ตามมาเลยจ้า และนี่ก็คือห้องเครื่องของ Vios นะคะปี 2020 1.5 Entry คันนี้นะคะลูกค้ามาเลยค่ะจุดสำคัญสำคัญก็คือคานด้านหน้าค่ะลูกค้าหัวน็อตคานด้านหน้านะคะเกลียวน็อตต้องไม่แตกไม่มีรอยบิดนะคะถ้ารถเดิมไม่เคยเปลี่ยนอะไรมานะคะไม่เคยโดนชนมาก็คือ หัวน็อตต้องเคลือบเดิมแบบนี้จากโรงงานเกลียวน็อตไม่แตกนะคะลูกค้า หัวน็อตแก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาลูกค้าดูได้เลยนะคะของเราก็คือเกลียวน็อตไม่แตกหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะหัวน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยโดนถอดนะคะลูกค้าฝากระโปรงเดิมโรงงานเครื่องหมายมอกต่างๆก็คือมีมาให้ครบแผ่นกันความร้อนสภาพสวยเดิมโรงงานค่ะไม่มีรอยเปื่อยนะคะลูกค้า นี่ค่ะเรียกได้ว่าหัวน็อตแต่ละจุดแต่ละจุดนะคะไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหรือว่า แก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะคะในส่วนของห้องเครื่องค่ะลูกค้าซูมให้ดูได้เลยนะคะห้องเครื่องสวยสนงสนิมก็คือมีบ้างเล็กน้อยนะคะ นี่ให้ดูความใหม่ของห้องเครื่อง เครื่องเดิมนะคะลูกค้าไม่มีการสวมซากแต่อย่างใดนะคะ หัวน็อตห้องเครื่องก็คือไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับ แต้มสีเดิมโรงงานนะคะลูกค้าซูมให้ดูได้ทุกจุดนะคะปี 2020 ถือว่ารถสวยมากค่ะคันนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะคะไมล์น้อยด้วยปี 2020 นะคะเลขไมล์ 53,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าแบตเตอรี่เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้นะคะ ของเหลวถ่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าน้ำมันเครื่องก็ถ่ายไปให้นะคะ 10,000 กิโลวิ่งยาวๆได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้จ้า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Vios นะคะ ปี 2020 เครื่องยนต์ 1.5 คันนี้นะคะ เรียกได้ว่านะคะ รถสวยเลยทีเดียวนะคะ เอกสารง่ายๆค่ะลูกค้าขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อนะคะทำอาชีพอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ชาวสวนนะคะ พนักงานเงินเดือนอาชีพรับเหมาก่อสร้าง รับเหมาแทงปาล์มนะคะ ค้าขายนะคะ บางคนบอกว่าไม่ได้เดินบัญชีออกได้ไหม ไม่ได้เดินบัญชีก็สามารถออกได้นะคะ ลูกค้าปรึกษากันเข้ามาได้เลยนะคะโทรตรงที่เบอร์ 094 598 9256 เซลเอนะคะ 094 598 9256 ค่ะลูกค้าเอกสารขึ้นอยู่กับอาชีพผู้ซื้อ ถ้าเป็นอาชีพนะคะ พนักงานเงินเดือน เงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ มีหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปคาร์บอนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ statement นะคะ ธนาคารที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง 6 เดือน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ใช้แค่ 4 อย่างนะคะ แต่ถ้าเป็นนะคะ ชาวสวน สวนยางสวนปาล์มนะคะโฉนด สมุดเกษตรกรเล่มเขียวสปกทบ5ใช้ได้หมดเลยนะคะ ใช้เอกสารสวนแนบ แล้วก็ใช้ในส่วนของนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน 3 อย่างเลยลูกค้า ก็นะคะอาชีพรับเหมา ถ้ามีสัญญารับเหมา แนบสัญญารับเหมา ถ้าไม่มีนะคะ ลูกค้าก็ไม่เป็นไรค่ะ ปรึกษาเซลล์เอได้นะคะ ว่าใช้เอกสารอะไรนะคะ แล้วก็ในส่วนของเจ้าของร้านนะคะ ร้านตัดผมร้านเสริมสวยนะคะ ทะเบียนการค้านะคะ ถ้าไม่มีทะเบียนการค้าอาจจะมี บิลซื้อของภาษีป้ายอะไรก็ได้ค่ะ ลูกค้านะคะ ใครมีเอกสารแบบไหน ก็สามารถทักมาปรึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ โทรตรงได้เลยที่เบอร์ 0945989256 นะคะเซลเอคุยง่ายใจดีค่ะ ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้มีที่มารายได้จริงนะคะ ขายของขายลูกชิ้น ขายไก่ทอดขายอะไรก็แล้วแต่ลูกค้านะคะ ขายของตลาดนัดก็ออกได้นะคะ ลูกค้า สนใจก็ทักทายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ วันนี้น้องเอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ